เรียนท่านผู้นำทั้งหลาย โลกกลัวเรา โลกหัวเราะเรา โลกกังวลในเรา และมีเหตุผลที่ถูกต้องสำหรับความกังวลนั้นที่เราไม่สามารถปฏิเสธ ถึงเวลาให้เราทิ้งคำว่า อิสลามโฟเบีย ลงที่โถส้วมและเริ่มมองในกระจกและถามตัวเอง เรามาที่นี่ได้อย่างไร ทำไมองค์กรกบฏที่ใหญ่ที่สุดและทำงานได้มากที่สุดในโลกเป็นกบฏอิสลาม ทำไมนักกบฏสามารถใช้อิสลามได้สำเร็จในการหล่อเลี้ยงพันธมิตรของพวกเขา ปัญหาอยู่ที่ไหนกับผู้นำเรา อิหมัมของเรา และศาสนาของเรา ทำไมเรายังคงทำซ้ำกับประเพณียุคหินนี้ที่ล้มเหลวเราและยังคงทำให้เราล้มเหลว โลกได้ละเว้นเราไป คูฟา ที่อิหมัมบอกให้เราเกลียดไปเหล่านั้นไปที่อนาคตในขณะที่เรายังติดอยู่ในยุคกลางอ่าวอาหรับกำลังอ่านเรื่องเกี่ยวกับมุฮัมมัดและมะบินของเขา คุณกำลังอ่านนี้ด้วยโทรศัพท์แท็บเล็ตหรือคอมพิวเตอร์ที่ถูกสร้างขึ้นโดย คูฟา เหล่านั้นที่เราเกลียดมากที่สุดได้สร้างยาที่รักษาโรค ยาที่ลูกโป่งของศาสนาของเราล้มเหลวที่จะนำมา คูฟา เหล่านั้นได้เดินหน้าและเดินทางไปยังอวกาศ ในขณะที่เราติดอยู่บนโลกในยุคกลางอายุไปที่มัสยิดพิษของเราทุกวันศุกร์ อ่านบทความเดิมๆและเรื่องราวเดิมๆของมุฮัมมัด ทำไมทั้งหมดเหล่านี้และการสอนนี้ไม่ได้นำพาเราไปสู่ความคืบหน้าทางวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีหรือการค้นพบทางการแพทย์ 1,400 ปีของเราติดอยู่ในการโต้แย้ง แน่นอนคือศีลอะไร การตีความที่ถูกต้องคืออะไร ใครคือมุสลิมแท้จริงและใครคือคาเฟอร์ เราจะทำอย่างไรให้คนเป็นมุสลิม ในโลกในวันนี้ใครจะต้องการเป็นมุสลิม ทุกคนกลัวเรา ทุกคนหัวเราะเรา ทุกคนกังวลในเรา ลบอิสราเอลและตะวันตกจากโลกแล้วเราก็ยังคงเป็นคนโง่อยู่เหมือนเดิม เราก็ยังคงแทงกันต่อสู้อยู่ หยุดโทษคนที่อยู่ที่นอกนั้น แล้วมองตัวเองดูแทน ศัตรูไม่ได้อยู่ที่นอก ศัตรูอยู่ภายใน